เทคนิคกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อทันที คือการกระตุ้นด้วยการจำกัด หากคุณไม่จำกัดเขาก็จะไม่ซื้อ เพราะคิดว่าจะมาซื้อวันหลังก็ได้ เช่น หนึ่ง จำกัดสิทธิ์ เฉพาะลูกค้าสิบคนแรก สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้าเก่าที่ซื้อของในวันนี้ โปรพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นำใบเสร็จมาแลกฟรี สอง จำกัดเวลา สิทธิพิเศษนี้ถึงหกโมงเย็นนี้เท่านั้น ราคานี้เฉพาะวันนี้เท่านั้น ภายในวันที่ สิบถึงสิบห้า มิถุนายน หลังจากนี้ปรับราคาขึ้นทันที สาม จำกัดสถานที่ เฉพาะลูกค้าในงานนี้เท่านั้น สิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้น สี่ จำกัดจำนวน สินค้ามีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย เหลือเพียงห้าชิ้นสุดท้าย คุณอาจใช้ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ หรือจะใช้หลายๆข้อก็ได้ ลองฝึกเขียนและเม้นกันดูนะครับ ชอบใจกดถูกใจและแชร์ด้วยนะ อุดหนุนงานป้าย เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา รายได้ส่วนหนึ่งช่วยเหลือผู้พิการยากจน